สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ช่องที่จะมาจี้จุดแรงๆ เพื่อให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องเก่งกว่าวันนี้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนิสัยแรกของคนขี้แพ้ นิสัยที่ทำลายชีวิตคุณแบบเงียบๆ นิสัยที่ทำให้คุณติดอยู่กับที่เดิมมาตลอด นั่นก็คือ นิสัยเลื่อน หรือที่เรียกกันว่า procrastination บอกตามตรงนะ ตอนนี้คุณกำลังฟังผมอยู่ แต่ในใจคุณอาจจะคิดว่า เดี๋ยวค่อยฟัง เดี๋ยวเปิดเกมก่อน เดี๋ยวค่อยจดบันทึก เดี๋ยวดู YouTube ก่อน ใช่ไหม นี่แหละคือปัญหา คุณชินกับคำว่าเดี๋ยวมากเกินไป คุณเลื่อนทุกอย่างจนกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี้แหละที่ทำให้คุณเป็นคนขี้แพ้ มาดูกันว่านิสัยเลื่อนนี้มันทำลายชีวิตคุณยังไง อันดับแรกมันทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณบอกกับตัวเองว่า พรุ่งนี้จะทำแล้วไม่ทำ คุณกำลังสร้างรูปแบบของความผิดหวังให้กับตัวเอง สมองคุณเริ่มไม่เชื่อในคำพูดของตัวเอง และเมื่อไหร่ที่คุณไม่เชื่อตัวเอง คุณก็จะไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรเลย อันดับ 2 มันทำให้คุณพลาดโอกาสทองคำในขณะที่คุณนั่งเลื่อน คนอื่นเขาลงมือทำ ในขณะที่คุณยังคิดอยู่ว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม คนอื่นเขาทำไปแล้ว100 วัน และเมื่อคุณพร้อมจะเริ่ม โอกาสมันหมดแล้ว อันดับ 3 มันสร้างความเครียดแบบไม่รู้ตัว รู้ไหมว่าทำไมคุณรู้สึกหนักใจตลอดเวลา เพราะในหัวคุณมีรายงานงานที่ยังไม่ได้ทำเพียบ มันเหมือนกับมีคนมาเอาค้อนทุบหัวคุณเบาๆทุกนาที ไม่เจ็บมาก แต่รำคาญมาก ให้ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟัง ผมเคยรู้จักคนหนึ่ง เขาฝันอยากเป็นนักเขียน เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเริ่มเขียนหนังสือ นานแล้ว เขาพูดประโยคนี้มา 3 ปี รู้ไหมว่าตอนนี้เขาทำอะไร เขายังนั่งดูซีรีส์อยู่ ยังเล่นเกมอยู่ ยังบ่นว่าไม่มีเวลาอยู่ ในช่วง 3 ปีที่เขาเลื่อน มีคนอื่นที่เริ่มเขียนหนังสือ แล้วตอนนี้คนนั้นขายหนังสือได้แล้ว มีรายได้จากการเขียนแล้ว ส่วนเพื่อนผมเขายังคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนขี้แพ้ คนประสบความสำเร็จเขาทำวันนี้ คนขี้แพ้เขาคิดพรุ่งนี้ แล้วทำไมเราถึงชอบเลื่อน มีสาเหตุหลักๆ 3 ข้อ ข้อแรกเราคิดว่างานมันยาก สมองเราไม่ชอบความยาก มันชอบความสบาย เลยหลอกเราให้คิดว่าวันนี้ไม่เหมาะ พรุ่งนี้ค่อยทำ แต่ความจริงคือ พรุ่งนี้มันก็จะยากเหมือนเดิม ข้อ 2 เราไม่เห็นผลลัพธ์ทันที สมองเราชอบความชัวร์ชอบสิ่งที่ได้ผลทันที การออกกำลังกายวันเดียวไม่ได้หุ่นดี การอ่านหนังสือวันเดียวไม่ได้ฉลาด เลยทำให้เราคิดว่าทำไปก็ไม่เห็นได้อะไร ข้อ 3 เรากลัวความผิดพลาด เรากลัวว่าทำแล้วไม่ได้ผลจะยังไง เรากลัวว่าถ้าคนอื่นมาดูแล้วหัวเราะจะยังไง เลยเลือกที่จะไม่ทำ เพราะคิดว่าไม่ทำไม่ผิด ตอนนี้มาถึงจุดสำคัญแล้ว จะแก้ยังไง เทคนิคแรกกฎ 2 นาที ถ้าอะไรทำได้ภายใน 2 นาทีทำเลย อย่าคิดมาก อย่าเลื่อน เช่น จะออกกำลังกาย เริ่มจากใส่รองเท้าผ้าใบก่อน แค่นั้น จะอ่านหนังสือ เริ่มจากเปิดหนังสืออ่านหน้าแรกก่อน แค่นั้น เทคนิค 2 ทำลายงานใหญ่ให้เป็นงานเล็ก อย่าคิดว่าจะเขียนหนังสือทั้งเล่ม คิดแค่ว่าจะเขียนย่อหน้าแรก อย่าคิดว่าจะออกกำลังกาย 1 ชั่วโมง คิดแค่ว่าจะออกกำลังกาย 5 นาที เมื่อไหร่ที่งานมันเล็ก สมองเราจะไม่กลัว เทคนิค 3 ใช้กฎแม่เหล็ก หาสิ่งที่ดึงดูดคุณมาผูกกับงานที่ต้องทำ ชอบฟังเพลง ใส่หูฟังแล้วทำงาน ชอบกาแฟ ชงกาแฟแล้วค่อยทำงาน ทำให้งานที่น่าเบื่อกลายเป็นงานที่มีความสุข เทคนิค 4 ตั้งนาฬิกาตาย บอกกับตัวเองว่าถ้าไม่ทำใน 24 ชั่วโมงนี้จะลงโทษตัวเอง เช่น ไม่ได้ดู Netflix ไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้กินของที่ชอบ สร้างความกดดันให้ตัวเอง ต่อไปเรามาดูนิสัยที่ 2 ของคนขี้แพ้ นิสัยที่โคตรน่ารำคาญ นิสัยที่ทำให้คุณไม่เคยก้าวหน้า นั่นก็คือ นิสัยแก้ตัว รู้ไหมว่าคนขี้แพ้เก่งอะไรที่สุด เก่งการหาเหตุผลมาปิดบังความล้มเหลวของตัวเอง เก่งการโยนความผิดให้คนอื่น เก่งการหาข้อแก้ตัวจนเป็นศิลปะ คนขี้แพ้จะพูดว่าอะไรบ้าง ผมไม่ได้เรียนจบมหาลัยดัง เลยประสบความสำเร็จไม่ได้ ผมไม่มีทุนเลยทำธุรกิจไม่ได้ ผมเกิดครอบครัวจนเลยไม่มีโอกาส ผมไม่หล่อเลยหาแฟนไม่ได้ ผมอายุมากแล้วเลยเรียนอะไรใหม่ไม่ได้ ฟังดูคุ้นเคยไหม นี่คือเสียงของคนที่ยอมแพ้กับชีวิตตัวเอง คนที่เลือกที่จะหาข้อแก้ตัว แทนที่จะหาทางออก อันดับแรก การแก้ตัวทำให้คุณไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด ทุกครั้งที่คุณโยนความผิดให้สถานการณ์ โยนให้คนอื่น โยนให้โชคชะตา คุณกำลังปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เพราะถ้าทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น แล้วคุณจะปรับปรุงตัวเองได้ยังไง อันดับ 2 การแก้ตัวทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อถือ เมื่อคุณมีปัญหา คุณแก้ตัว เมื่อคุณทำผิด คุณแก้ตัว เมื่อคุณไม่ทำตามสัญญา คุณแก้ตัว คนรอบข้างจะเริ่มไม่เชื่อใจคุณ ไม่ให้โอกาสคุณ อันดับ 3 การแก้ตัวทำให้คุณไม่มีแรงขับเคลื่อนที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น แล้วคุณจะมีแรงจูงใจไหนที่จะพัฒนาตัวเอง คุณจะแค่นั่นรอให้คนอื่นเปลี่ยน รอให้สถานการณ์เปลี่ยน และคุณจะรอไปเรื่อยๆ จนตาย ให้ผมเล่าเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่ง ผมเคยรู้จักคนหนึ่งที่เป็นเซลส์ เขาขายของไม่ได้ เขาก็แก้ตัวว่าลูกค้าไม่มีเงิน เขาไม่ได้เป้า เขาก็แก้ตัวว่าผู้จัดการใส่ใจแต่คนอื่น เขาถูกไล่ออก เขาก็แก้ตัวว่าบริษัทมันห่วย รู้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขายังเป็นเซลส์อยู่ ยังขายของไม่ได้อยู่ ยังโยนความผิดให้คนอื่นอยู่ เขาไม่เคยหันมาดูตัวเองเลยว่าปัญหาอยู่ที่ไหน ทักษะอะไรที่ยังขาด ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ในขณะเดียวกัน ผมรู้จักอีกคนหนึ่งที่เริ่มต้นเหมือนกัน เป็นเซลส์ขายของไม่ได้ แต่เขาไม่แก้ตัว เขาถามตัวเองว่าทำไมลูกค้าไม่ซื้อ ผมพูดอะไรผิด ผมต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม ตอนนี้เขาเป็นเซลส์ top ของบริษัท รายได้เดือนละหลักแสน เห็นความแตกต่างไหม คนหนึ่งแก้ตัว คนหนึ่งแก้ไข ผลลัพธ์ต่างกันขนาดนี้ มาดูกันว่าคนขี้แพ้ชอบแก้ตัวแบบไหนบ้าง รูปแบบที่ 1 โยนความผิดให้คนอื่น ถ้าเพื่อนไม่ชวนไปเที่ยว ผมคงอ่านหนังสือได้ ถ้าเจ้านายไม่งานเยอะ ผมคงเรียนภาษาอังกฤษได้ ถ้าแฟนไม่เอาแต่ใจ ผมคงประสบความสำเร็จได้ รูปแบบที่ 2 โยนความผิดให้สถานการณ์ เศรษฐกิจมันแย่เลยหางานไม่ได้ โควิดมันระบาดเลยทำธุรกิจไม่ได้ ยุคนี้การแข่งขันสูงเลยประสบความยาก รูปแบบที่ 3 โยนความผิดให้ความไม่พร้อม ผมยังไม่พร้อม ผมยังไม่มีเงินพอ ผมยังไม่มีเวลาพอ ผมยังไม่รู้มากพอ รูปแบบที่ 4 โยนความผิดให้กรรมพันธุ์ ผมเกิดมาแบบนี้ พ่อแม่ผมไม่ได้สอน บ้านผมจน ผมไม่ได้เป็นคนเก่ง ตอนนี้มาถึงจุดสำคัญ จะหยุดแก้ตัวได้ยังไง เทคนิคแรก ใช้คำถามแล้วผมจะทำยังไง ทุกครั้งที่จิตใจคุณเริ่มจะแก้ตัว ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า แล้วผมจะทำยังไงต่อไป เช่น แทนที่จะพูดว่า ผมไม่มีเงินเลยทำธุรกิจไม่ได้ ให้ถามว่า ผมจะหาเงินทุนได้ยังไง ผมจะเริ่มธุรกิจด้วยเงินน้อยได้ยังไง เทคนิค 2 เขียนบันทึกความรับผิดชอบ ทุกเย็นก่อนนอนให้เขียนว่าวันนี้คุณทำอะไรผิด ทำอะไรไม่ดี แล้วคุณจะปรับปรุงยังไง อย่าเขียนว่าวันนี้ไม่ดีเพราะคนอื่น เขียนว่าวันนี้ผมทำอะไรไม่ดี และจะแก้ไขยังไง เทคนิค 3 หาราวเรียน หาคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากทำ ไปสังเกตว่าเขาทำยังไง เขาคิดยังไง เขาแก้ปัญหายังไง แทนที่จะมองหาข้อแก้ตัว ให้มองหาวิธีการ เทคนิค 4 ตั้งกฎเหล็กไม่แก้ตัว 24 ชั่วโมง ทุกเช้าพอตื่นนอนให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ผมจะไม่แก้ตัวเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทำผิดก็รับผิดชอบ ถ้าไม่ได้ตามเป้าก็หาวิธีแก้ไข ไม่โยนความผิดให้ใคร ฟังให้ดีนะ โลกนี้ไม่ได้สนใจข้อแก้ตัวของคุณหรอก ต่อมาเรามาดูนิสัยที่ 3 ของคนขี้แพ้ นิสัยที่ทำลายโอกาสมากที่สุด นิสัยที่ทำให้คุณพลาดชีวิตที่ดีกว่านี้ นั่นก็คือ นิสัยกลัวความผิดพลาด คนขี้แพ้จะคิดแบบนี้ ถ้าผมลงทุนแล้วขาดทุนจะยังไง ถ้าผมสมัครงานแล้วไม่ได้จะยังไง ถ้าผมชวนคนที่ชอบออกเดทแล้วเขาปฏิเสธจะยังไง ถ้าผมทำธุรกิจแล้วล้มเหลวจะยังไง รู้ไหมว่าคำถามพวกนี้มันทำลายชีวิตคุณยังไง มันทำให้คุณไม่กล้าทำอะไรเลย คุณจะยืนอยู่ที่เดิม กลัวจะก้าวไปข้างหน้า กลัวจะเสี่ยง กลัวจะผิดพลาด แล้วสุดท้ายคุณจะได้อะไรเลย อันดับแรก ความกลัวทำให้คุณพลาดโอกาสทอง ในขณะที่คุณยังคิดอยู่ว่า ถ้าทำแล้วผิดพลาดจะยังไง คนอื่นเขาลงมือทำไปแล้ว เขาได้โอกาส เขาได้ประสบการณ์ เขาได้ความรู้ ส่วนคุณได้แค่ความเสียใจที่ไม่ได้ลองทำ อันดับ 2 ความกลัวทำให้คุณไม่เรียนรู้ คุณรู้ไหมว่า คนเราเรียนรู้ได้มากที่สุดจากอะไร จากการทำผิด จากการล้มเหลว จากการลองผิดลองถูก แต่ถ้าคุณไม่กล้าทำ คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย คุณจะยังโง่เหมือนเดิม อันดับ 3 ความกลัวทำให้คุณมีชีวิตที่น่าเบื่อ ชีวิตที่ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความท้าทาย ไม่มีความภาคภูมิใจ เพราะคุณไม่เคยทำอะไรที่ยาก ไม่เคยเสี่ยงอะไร ไม่เคยก้าวออกจาก comfort zone อันดับ 4 ความกลัวทำให้คุณเสียใจในอนาคต 10 ปีข้างหน้า คุณจะไม่เสียใจกับสิ่งที่คุณทำผิด แต่คุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณไม่เคยลองทำ คุณจะนั่งคิดว่า ถ้าเมื่อก่อนผมกล้าลองทำ ตอนนี้ชีวิตผมคงดีกว่านี้ ให้ผมเล่าเรื่องจริงที่เจ็บมากๆเรื่องหนึ่ง ผมเคยรู้จักคนหนึ่งอายุ 25 ปี เขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาก 5 ปี แต่เขาไม่เคยกล้าไปบอกรัก เขากลัวว่าถ้าบอกแล้วโดนปฏิเสธ มิตรภาพจะเสียหาย เขาเฝ้าดูผู้หญิงคนนั้นไปออกเดทกับผู้ชายคนอื่น เขาเฝ้าดูเขาแต่งงาน มีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนเขายังคงโสด ยังคงเสียใจ ยังคงเสียใจ ยังคงคิดว่าถ้าเมื่อตอนผมกล้าบอกรัก หรือเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ผมรู้จักคนที่อยากทำธุรกิจมา 10 ปี เขามีไอเดียดี มีแผนชัดเจน แต่เขาไม่เคยกล้าเริ่ม เขากลัวว่าถ้าล้มเหลวจะเสียเงิน เขากลัวว่าถ้าไม่สำเร็จจะอับอาย รู้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขายังเป็นพนักงานบริษัทอยู่ ยังได้เงินเดือนเท่าเดิมอยู่ ยังฝันอยากทำธุรกิจอยู่ แต่ไม่เคยกล้าลงมือทำ ในขณะที่คนอื่นที่เริ่มทำธุรกิจพร้อมกับที่เขาคิดครั้งแรก ตอนนี้ร่ำรวยไปแล้ว นี่คือความแตกต่างระหว่างคนกล้าเสี่ยงกับคนขี้แพ้ คนกล้าเสี่ยงอาจจะล้มเหลวบ้าง แต่เขาจะได้ประสบการณ์ เขาจะได้เรียนรู้ เขาได้โอกาสใหม่ คนขี้แพ้จะปลอดภัย แต่เขาจะได้อะไรเลย มาดูกันว่าคนขี้แพ้กลัวอะไรบ้าง ความกลัวแบบที่หนึ่งกลัวล้มเหลว ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จจะยังไง ถ้าคนอื่นหัวเราะจะยังไง ถ้าเสียหน้าจะยังไง คิดแบบนี้แล้วจะทำอะไรได้ ทุกอย่างในโลกนี้มีความเสี่ยง แม้กระทั่งการลุกจากเตียงยังเสี่ยงล้มได้ ความกลัวแบบที่สองกลัวสูญเสีย ถ้าลงทุนแล้วขาดทุนจะยังไง ถ้าลาออกจากงานแล้วหางานใหม่ไม่ได้จะยังไง ถ้าเปลี่ยนแล้วแย่กว่าเดิมจะยังไง คิดแต่เรื่องเสียหายไม่คิดเรื่องได้กำไร ความกลัวแบบที่ 3 กลัวคำวิจารณ์ ถ้าคนอื่นว่าจะยังไง ถ้าเพื่อนหัวเราะจะยังไง ถ้าครอบครัวไม่เห็นด้วยจะยังไง อยากให้ทุกคนชอบ อยากให้ทุกคนเห็นด้วย แต่ลืมไปว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ ไม่ใช่ของคนอื่น ความกลัวแบบที่ 4 ความไม่สมบูรณ์แบบ ผมยังไม่พร้อม ผมยังไม่รู้เพียงพอ ผมยังไม่ดีพอ รอให้พร้อม100%ก่อนจะทำ แต่ความจริงคือไม่มีใครพร้อม100%หรอก ขอบอกความจริงที่คนขี้แพ้ไม่อยากฟัง ความผิดพลาดมันไม่ใช่ศัตรู มันคือครู ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนผ่านความผิดพลาดมาทั้งนั้น สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจาก Apple วอลต์ ดิสนีย์เคยล้มละลาย J.K. Rowling เคยถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ 12 แห่ง ความผิดพลาดสอนเราหลายอย่าง มันสอนให้เราเก่งขึ้น มันสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น มันสอนให้เราฉลาดขึ้น มันสอนให้เราไม่ทำผิดแบบเดิมอีก แต่ถ้าคุณไม่เคยผิดพลาด แสดงว่าคุณไม่เคยเรียนรู้อะไรใหม่ คนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไร คนที่ไม่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยก้าวออกจาก comfort zone คนแบบนี้จะไม่เจ็บ แต่จะไม่ มาถึงนิสัยที่ 4 ของคนขี้แพ้แล้ว นิสัยที่โคตรพิษร้าย นิสัยที่ทำลายความมั่นใจ ทำลายความสุข ทำลายแรงบันดาลใจ นั่นก็คือ นิสัยเปรียบเทียบ คนขี้แพ้ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา คนนั้นรวยกว่าผม คนนั้นหล่อกว่าผม คนนั้นฉลาดกว่าผม คนนั้นโชคดีกว่าผม คนนั้นเกิดมาดีกว่าผม ยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้ด้วยแล้ว คุณเปิด Facebook เห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ คุณเปิด Instagram เห็นคนอื่นซื้อรถใหม่ คุณเปิด TikTok เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็รู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกด้อย รู้สึกไม่มีค่า รู้ไหมว่านี่คือกับดักที่โคตรอันตราย การเปรียบเทียบมันจะทำลายคุณทีละนิด ทีละหน่อย จนกระทั่งคุณไม่เหลืออะไรเลย อันดับแรก การเปรียบเทียบทำให้คุณไม่เห็นความดีของตัวเอง คุณมองแต่สิ่งที่คนอื่นมีแล้วคุณไม่มี แต่คุณไม่เห็นสิ่งที่คุณมีแล้วคนอื่นไม่มี คุณไม่เห็นความสามารถของตัวเอง ไม่เห็นความพยายามของตัวเอง ไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง อันดับ 2 การเปรียบเทียบทำให้คุณสูญเสียแรงบันดาลใจ แทนที่จะมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ คุณกลับมองเป็นการทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณคิดว่า ผมคงทำไม่ได้หรอกเหมือนเขา ผมคงไม่มีโอกาสหล่อเหมือนเขา อันดับ 3 การเปรียบเทียบทำให้คุณอิจฉาแทนที่จะเรียนรู้ แทนที่จะไปศึกษาว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไง คุณกลับนั่งอิจฉา นั่งบ่น นั่งเศร้า คุณเสียเวลาไปกับความรู้สึกแย่ๆ แทนที่จะใช้เวลาพัฒนาตัวเอง อันดับ 4 การเปรียบเทียบทำให้คุณไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่มี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จ จะได้อะไรมา คุณก็จะไม่มีความสุข เพราะจะมีคนอื่นที่ดีกว่าคุณเสมอ คุณจะไล่ตามเงาของคนอื่นไปตลอดชีวิต ให้ผมเล่าเรื่องจริงของคนที่ผมรู้จัก เขาเป็นนักศึกษาเก่งเกรด 3.5 แต่เขาไม่เคยมีความสุข เพราะเขาเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนที่เกรด 400 ตลอด เขาคิดว่าตัวเองโง่ คิดว่าตัวเองไม่เก่ง คิดว่าตัวเองไม่มีค่า พอจบมหาลัย เขาได้งานเงินเดือนดี 35,000 บาท แต่เขายังไม่มีความสุข เพราะเขาเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ได้เงินเดือน 50,000 บาท เขาคิดว่าตัวเองล้มเหลว คิดว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ พอผ่านไป 2 ปี เงินเดือนเขาขึ้นเป็น 50,000 บาท แต่เขายังไม่มีความสุข เพราะเขาเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เปิดธุรกิจรายได้เดือนละแสน เขาคิดว่ายังไม่ดีพอ ยังไม่ประสบความสำเร็จพอ รู้ไหมว่าเขาจะมีความสุขเมื่อไหร่ ไม่มีวันหรอก เพราะจะมีคนที่ดีกว่าเขาเสมอ จะมีคนที่รวยกว่าเขาเสมอ จะมีคนที่ประสบความสำเร็จกว่าเขาเสมอ เขาจะวิ่งตามเงาของคนอื่นไปตลอดชีวิต เปรียบเทียบกับเพื่อนอีกคน เขาไม่เก่งเท่าคนแรก เกรดแค่ 2.8 เงินเดือนแรกแค่ 25,000 บาท แต่เขามีความสุขมาก เพราะเขาไม่เปรียบเทียบกับใคร เขามองว่าจากเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอะไร มาได้งานในกรุงเทพมีเงินเดือนดีๆ มันเป็นความสำเร็จใหญ่มากแล้ว นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่มีความสุขกับที่ไม่มีความสุข ไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จ แต่เป็นเรื่องของมุมมอง มาดูกันว่าคนขี้แพ้ชอบเปรียบเทียบอะไรบ้าง เปรียบเทียบแบบที่ 1 เปรียบเทียบความสำเร็จทางการงาน เพื่อนผมเป็นผู้จัดการแล้ว ส่วนผมยังเป็นพนักงานธรรมดา เพื่อนผมเปิดบริษัทแล้ว ส่วนผมยังทำงานให้คนอื่น เพื่อนผมรายได้หลักแสนแล้ว ส่วนผมยังได้แค่หลักหมื่น เปรียบเทียบแบบที่ 2 เปรียบเทียบสิ่งของ เพื่อนผมซื้อรถเบนซ์แล้ว ส่วนผมยังขี่มอเตอร์ไซค์ เพื่อนผมซื้อบ้านแล้ว ส่วนผมยังเช่าคอนโด เพื่อนผมใช้ iPhone ใหม่ ส่วนผมยังใช้โทรศัพท์เก่า เปรียบเทียบแบบที่ 3 เปรียบเทียบชีวิตส่วนตัว เพื่อนผมแต่งงานแล้ว ส่วนผมยังโสด เพื่อนผมมีลูกแล้ว ส่วนผมยังไม่มีครอบครัว เพื่อนผมมีความรักที่หวาน ส่วนผมยังไม่มีแฟน เปรียบเทียบแบบที่ 4 เปรียบเทียบลักษณะภายนอก เขาหล่อกว่าผม เขาสูงกว่าผม เขาผิวขาวกว่าผม เขาหุ่นดีกว่าผม ขอบอกความจริงที่เจ็บแต่ต้องรู้ การเปรียบเทียบมันไม่เป็นธรรมตั้งแต่แรกแล้ว เพราะคุณเอาจุดเด่นของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับจุดด้อยของตัวเอง คุณเห็นแต่ผลลัพธ์ของคนอื่น แต่ไม่เห็นกระบวนการ ไม่เห็นความเหนื่อยยาก ไม่เห็นความล้มเหลว คุณเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่เห็นเขาดิ้นรนมายังไง คุณเห็นเขารวย มาถึงนิสัยสุดท้ายของคนขี้แพ้แล้ว นิสัยที่ทำให้คุณโง่ไปตลอดชีวิต นิสัยที่ทำให้คุณไม่เก่งขึ้นเลย นั่นก็คือ นิสัยไม่อ่าน ไม่ยอมหาความรู้ คนขี้แพ้จะบอกว่า ผมไม่ชอบอ่านหนังสือ ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจ ผมไม่มีเวลาอ่าน หนังสือมันน่าเบื่อ อ่านไปก็ไม่ได้อะไร แล้วจะนั่งเล่นเกม ดูทีวี เล่นโซเชียลไปทั้งวัน รู้ไหมว่าคนรวยเขาอ่านหนังสือเฉลี่ยเดือนละกี่เล่ม เดือนละ 4-5 เล่ม ส่วนคนจนอ่านเดือนละกี่เล่ม เดือนละ0เล่ม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ นี่คือสาเหตุและผล ถ้าคุณไม่อ่าน คุณจะโง่ไปตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่หาความรู้ คุณจะทำงานหนักแต่ไม่รวย ถ้าคุณไม่เรียนรู้ คุณจะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า อันดับแรก การไม่อ่านทำให้คุณไม่มีความรู้ในการแข่งขัน ในยุคนี้ความรู้คือพลังอำนาจ คนที่มีความรู้จะได้โอกาสดีๆ คนที่ไม่มีความรู้จะได้แต่งานหนักๆ ค่าแรงน้อย คุณจะแข่งขันกับคนที่รู้เท่าคุณไม่ได้ อันดับ 2 การไม่อ่านทำให้คุณคิดแคบ คุณจะมองโลกในแง่เดียว มองปัญหาในแง่เดียว แก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆ คุณจะไม่รู้ว่ามีทางเลือกอื่น มีวิธีการใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้จัก อันดับ 3 การไม่อ่านทำให้คุณไม่ก้าวทันโลก โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีใหม่ๆ ออกมาทุกวัน ถ้าคุณไม่อ่าน ไม่ศึกษา ไม่ติดตาม คุณจะตกยุคไปอย่างรวดเร็ว skill ที่คุณมีจะล้าสมัย งานที่คุณทำจะถูกแทนที่ อันดับ 4 การไม่อ่านทำให้คุณทำผิดซ้ำ คุณจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างจากการลองผิดลองถูกของตัวเอง ซึ่งใช้เวลานาน เสียโอกาส เสียเงิน แทนที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ที่เขาเขียนไว้ในหนังสือ ให้ผมเล่าเรื่องจริงของคนสองคน คนแรกเป็นช่างซ่อมรถ เขาทำงานมา 10 ปี เก่งมาก แต่เขาไม่เคยอ่านหนังสือเลย เขาคิดว่าประสบการณ์ 10 ปีเพียงพอแล้ว เขาไม่รู้ว่าเทคโนโลยีรถยนต์มันเปลี่ยน ตอนนี้รถใหม่ๆ เป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฮบริด มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อน รู้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาซ่อมรถใหม่ไม่ได้ ลูกค้าเริ่มไม่มาใช้บริการ รายได้เขาลดลงทุกปี เขาต้องแข่งขันกับช่างรุ่นใหม่ที่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ และเขาแพ้ คนที่สองเป็นช่างซ่อมรถเหมือนกัน แต่เขาชอบอ่าน เขาซื้อหนังสือเทคนิค อ่านบทความออนไลน์ ดูคลิปสอนใหม่ๆ ติดตามเทคโนโลยี เขาเป็นช่างคนแรกในพื้นที่ที่ซ่อมรถไฟฟ้าได้ ตอนนี้ลูกค้าต่อคิวมาใช้บริการ รายได้เขาเพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่อ่านกับคนที่ไม่อ่าน ไม่ใช่เรื่องความฉลาด แต่เป็นเรื่องความขยัน ความพยายาม ความอยากรู้อยากเห็น อีกตัวอย่างหนึ่ง ผมรู้จักคนที่ทำธุรกิจ เขาขายของออนไลน์ 5 ปีแรกขาดทุนตลอด แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาอ่านหนังสือการตลาด อ่าน case study ความสำเร็จ อ่านเทคนิคการขาย ตอนนี้ธุรกิจเขารายได้เดือนละหลักแสน แต่ผมก็รู้จักอีกคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเหมือนกัน เขาขาดทุน 2 ปี แล้วเขาก็เลิก เขาบอกว่าทำธุรกิจมันยากไม่เหมาะกับผม เขาไม่เคยอ่านหนังสือธุรกิจสักเล่ม ไม่เคยศึกษาเทคนิคการตลาด ไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาแค่ลองทำแบบลุ้นๆ ไม่ได้ก็เลิก มาดูกันว่าคนขี้แพ้ชอบแก้ตัวเรื่องการไม่อ่านยังไง ข้อแก้ตัวที่ 1 ไม่มีเวลาอ่าน แต่มีเวลาดูทีวี 3 ชั่วโมงต่อวัน มีเวลาเล่นเกม 2 ชั่วโมงต่อวัน มีเวลาเล่นโซเชียล 1 ชั่วโมงต่อวัน แล้วไม่มีเวลาอ่านหนังสือ 30 นาทีต่อวัน ข้อแก้ตัวที่ 2 อ่านแล้วไม่เข้าใจ แต่ไม่เคยลองอ่านจริงจัง ไม่เคยลองอ่านช้าๆ ไม่เคยลองหาหนังสือที่เหมาะกับระดับ อ่านยากก็เลิก อ่านไม่เข้าใจก็เลิก ไม่เคยพยายามจริงๆ ข้อแก้ตัวที่ 3 หนังสือแพง แต่ซื้อของไม่จำเป็นได้ทุกวัน ซื้อกาแฟ 50 บาทต่อวันได้ แต่ซื้อหนังสือ 200 บาทต่อเดือนไม่ได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหนังสืออีบุ๊กราคาถูก มีหนังสือฟรีในห้องสมุด มีพอดแคสต์ความรู้ฟรี ข้อแก้ตัวที่ 4 อ่านไปก็ไม่ได้อะไร แต่ไม่เคยลองนำความรู้ที่อ่านมาใช้จริง อ่านแล้วก็อ่าน ไม่ได้คิด ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ประยุกต์ใช้ แล้วมาบอกว่าไม่ได้อะไร เทคนิคแรก เริ่มจากหนังสือที่สนใจ อย่าเริ่มจากหนังสือหนักๆ ยากๆ เริ่มจากเรื่องที่คุณสนใจ ชอบฟุตบอล ก็อ่านชีวประวัตินักฟุตบอล